หมด อ่ะข้อหนึ่ง เขาบอกว่าจงแก้อะไรคะ ระบบ สมการ สองตัวแปร อะไรต่อ ต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ครูจะพาทำข้อคี่นะคะ ข้อหนึ่งจดไว้ สาม x ลบ สี่ y เท่ากับศูนย์กับ สาม x บวก สี่ y เท่ากับลบยี่สิบสี่คุณครูถามว่า อ่ะให้ตัวแรกเป็นสมการหนึ่งตัวที่สองเป็นสมการที่สองนะคะ หนูจะเอาสมการหนึ่งลบสองหรือสองลบหนึ่งดี
หนึ่งลบสอง
หนึ่งลบสองหรือสองลบหนึ่งดี อะไรก็ได้นะเพราะตอนนี้ตัวแปร สาม x เท่ากับ สาม x ใช่ไหมคะมันลบกันต้องหายไปแน่นอนนะคะเอาตัวไหนลบตัวไหนก็ได้เอาไหนลบไหนดี
หนึ่งกับสอง
หนึ่งลบสองแล้วกันอ่าหนึ่งสมการที่หนึ่งลบสมการที่สองนะคะ อ่ะจะได้ว่าหนู สาม x ลบ สาม x ก็หายไปใช่ไหมคะสมการหนึ่งลบ สี่ y อ่าลบลบ สี่ y ลบด้วย สี่ y เท่ากับศูนย์ลบกับลบยี่สิบสี่ ลบ สี่ y ลบ สี่ y เป็นกี่ y คะ ลบเท่าไหร่ ลบ แปด y เท่ากับศูนย์ลบลบยี่สิบสี่ลบลบเป็นไรบวกศูนย์บวกยี่สิบสี่ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบสี่ ตอนนี้เราจะได้ y แล้ว จากคูณอยู่ลบแปดคูณกับ y อยู่ย้ายไปทำอะไรคะจากคูณย้ายไป จากคูณย้ายไปหารเป็นยี่สิบสี่หารด้วยลบแปดนะคะ อ่า บวกหารลบได้ลบใช่ไหมนักเรียน ใช่ไม่ใช่ก็ใช่นั่นแหละ บวกหารลบเป็นลบยี่สิบสี่หารแปดแปดได้ยี่สิบสี่อาร์ต แปดได้ยี่สิบสี่ปากกาประจับ แปด แปดสามยี่สิบสี่เพราะฉะนั้น y เท่ากับเท่าไหร่คะ y เท่ากับลบสามตอนนี้เราได้ y เท่ากับลบสามจะแทนค่าในไหนดีคะ เราได้ y เท่ากับลบสามจะไปแทนในสมการไหนดีสมการหนึ่งหรือสมการสอง
วัน
แล้วแต่หนูได้ แทน y เท่ากับลบสามอ่าในสมการสองก็ได้สมการหนึ่งก็ได้สมการสองก็ได้อ่ะสมการสอง สมการสองว่าไงนะ สาม x บวก สี่ y ใช่ไหม
สี่วายเท่ากับ
อ่า
ถูกพัน
สาม x เดี๋ยวครูบวกอันนั้นให้บวก สี่ y y คือลบสามเท่ากับลบอะไรนะคะ เท่ากับยี่สิบสี่หรือลบยี่สิบสี่อ่าเท่ากับลบยี่สิบสี่ อ้าวแก้ สี่คูณลบสามเท่าไหร่ สี่คูณลบสามได้ลบ สิบสอง สาม x ลบสิบสองได้เท่ากับลบยี่สิบสี่ อ่าย้ายข้างค่ะลบสองลบสิบสองย้ายไปทำอะไรจากลบย้ายไป บวก ก็จะเหลือเป็นลบสิบสองแค่นั้นนะ
คุณคะท่าน
ไม่ทันก็ไม่ทัน
ประธานเพื่อน
เออ ฟังก่อน
พูด เลขง่ายในกลุ่มเขียน
<laughs> คุณครูจะโพสต์ลงให้อยู่นะเนี่ยมันแค่ห้านาทีเพราะจะหมดเวลาแล้วนี่ อ่าตอบลบสี่ อ่านี่เอามองเห็นบอ
เห็น
ฮะ
แล้ว หนักวะ
ตัวเล็กๆเขียนตัวใหญ่หลายหลังๆมากก็เลยได้เขียนหน่อย มองเห็นไหม
อะไรตายจริงใจ
เดี๋ยวเร็ว
นี่มานั่งนานไม่ทำอะไร
อ่ะ บรรทัดนี้ได้ยังเสร็จยัง
หลัง
อ่ะบรรทัดนี้
ยังครับ
เอาไว้
อ่ะนี่ก่อนนี่ก่อนที่เหลือทำเองก็ได้ ทำต่อเป็นนะทำเลย ข้าจะมาฟังหันละ <laughs> ดูตัวอย่างก็ได้ อันดับแรกเราก็ต้องกำจัดตัวแปรใช่ไหมคะกำจัดตัวแปรตัวแปรในตัวแปรหนึ่งออกฮะ
สีแดง
ก็ต้องเขียนสีคุณครูแบ่งย่อไว้เฉยสีแดงอ่ะให้มันดูง่ายก็ต้องเขียน
มึงที่เขียน
ก็ให้เขียน
ลูกเคยแล้วบนละ
หมายถึงว่าคุณครูเขียนตัวสีแดงเพื่อให้มันมองง่ายขึ้น ว่ามัน มันไม่ใช่สมการนะมันเป็นข้อความ
โอ้รถเก๋งมันหมดเลยอ่ะ
ว่าไงต่อไป
แหละ
สุดท้ายนะบรรทัดสุดท้ายอ้าว
น้ำปุ่มไปแล้วว่า
ครูมาช้าครูก็จะรีบ
ที่พูดนะแบบ
ความอยู่ไหน
ลาม
ความจะขึ้นมาเหรอ
บอก ก็บอกให้ลบลุ่ม
อ๋อ
มาแล้วไปใช้ความร้อน
อ่ะอีกข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่ง เสร็จแล้วนะ ใครยังไม่เสร็จยกมือ
นะ
พยายามไม่หลอดให้หมูก็ได้
อ่ะ ถ้างั้นครูขอเป็นข้อคู่ต่อแล้วกันนะคะเอาเอาข้อขี้นี่แกเอาข้อขี้เอาสามข้อสามข้อสาม x บวกอะไรนะ เจ็ด y เท่ากับแปดกับอะไรนะคะ สาม x บวก สอง y เท่ากับ ห้า อันนี้สมการที่หนึ่งกันหมดเลยนะอันนี้สมการที่สองนะคะ ตอนนี้ตัวแปรตัวไหนเท่ากันไหม ไม่มีตัวไหนเท่ากันทำตัวไหนเท่ากันดีคะดูง่ายๆ ทำตัวไหนเท่ากับตัวไหน ทำ x ให้เท่ากับอะไรนักเรียน ทำ x ให้เท่ากับ สาม x โดยการคูณด้วยอะไรคะสมการที่หนึ่งจับสมการหนึ่งมาคูณอะไร คูณสามทั้งสมการเห็นไหม จับสมการหนึ่งคูณสามทั้งสมการนะคะ
ไม่มีใคร
จะได้ว่าอ้าวสามคูณเข้าไปนักเรียนสามคูณ x เป็นเท่าไหร่ สาม x สามคูณเจ็ด เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ด y แปดสาม แปดสามยี่สิบสี่โอเคไหมคะ ได้แล้วนะอันนี้คือสมการหนึ่งคูณสมคูณกับสามนะเราก็จะได้เป็นสมการใหม่คือสมการที่สามนะคะ อ่ะ เราได้สมการใหม่แล้วนะเรากำหนดเป็นสมการที่สามนะคะ ต่อไปตอนนี้สมการสองกับสมการสาม สาม x เท่ากันแล้วใช่ไหมคะ สาม x เหมือนกันหนูกำจัดโดยการเอาสมการไหนลบสมการไหนดี หนูจะเอาสองลบสามหรือสามลบสอง ตอนนี้เราจะไม่ยุ่งกับสมการหนึ่งแล้วนะเพราะเราเป็นสมการหนึ่งด้วยคูณเข้าไปสามแล้วนะคะเออเราจะไม่ยุ่งสมการหนึ่งแล้วนะหนูจะเอาสามลบสองหรือสองลบสาม อ่าสามลบสอง หนูก็คงมีความคิดในใจว่าทำไมถึงสามลบสองนะอ้าว สาม x ลบ สาม x เป็นศูนย์นะคะยี่สิบเอ็ดลบสองยี่สิบเอ็ดลบยี่สิบเอ็ด y ลบสอง y เหลือกี่ y คะ เหลือ ยี่สิบเอ็ด y ลบสอง y เหลือสิบเก้า y ยี่สิบสี่ลบห้าเหลือเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ลบห้า สิบเก้าอ้าว y เป็นไร y เป็นหนึ่งง่ายมาก ถ้า y เป็นหนึ่งเราไปแทนในไหนดีคะเอาเอา y เท่ากับหนึ่งไปแทนสมการไหนดี แทนหนึ่งสองหรือสามดีให้มันง่ายๆ
บอกบอกว่า
อย่าปากอย่าไป
แทน y เท่ากับหนึ่งในสมการไหนดีที่ทำให้มันง่ายๆหนึ่งสองหรือสามคะ สมการไหน หนึ่งสองหรือสาม สมการหนึ่งนะคะทำให้มันแทนนะดูง่ายๆนี่เพราะว่า y เท่ากับหนึ่งแทนไปอ้าวแทน y เท่ากับหนึ่งใน สมการหนึ่ง อ่ะ แทนปุ๊บแทนเข้าไปนักเรียน x บวกเจ็ด y เป็นเลขอะไรนะคะ y เป็นเลขหนึ่งเท่ากับแปด เจ็ดคูณหนึ่งเป็น เจ็ด เจ็ดบวกอะไรเป็นแปดนักเรียนยากมาก เจ็ดบวกอะไรเป็นแปดยากมากเลย x เป็นอะไรคะ x เป็นหนึ่งแสดงว่าข้อนี้ก็คือ คำตอบเป็นอะไรคะคำตอบข้อนี้คือ x เป็นหนึ่ง y เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นคู่อันดับที่มันตัดกันก็คือหนึ่งหนึ่งนะคะโอเค หนึ่งหนึ่งเป็นคู่อันดับ x y นะ x ต้องขึ้นก่อนนะคะ เท่านี้นะคะ วันนี้พอแค่นี้โอเค thank you เลยมาสี่นาทีแล้ว